กลับมาติดตามเกาะกระแสโลกในช่วงนี้กันต่อเลยครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องราวของธุรกิจเพชรพลอยค่ะในประเทศอินโดนีเซียธุรกิจนี้กำลังเติบโตต่อเนื่องเลยตามเศรษฐกิจของประเทศนะคะที่กำลังค่อนข้างฟื้นตัวไปในทางที่ดีค่ะแต่ว่าการที่ธุรกิจนี้เติบโตก็ทำให้มีปัญหาหนึ่งตามมาก็คือเรื่องของเพชรพลอยปลอมมีการปะปนสินค้าประเภทนี้ค่อนข้างมากแล้วก็เป็นปัญหาทั้งสำหรับผู้ขายแล้วก็ผู้บริโภคด้วยเนื่องจากว่าชาวอินโดนีเซียยังไม่ค่อยมีความรู้เท่าที่ควรค่ะ
ครับเขาก็เลยมีการจัดอบรมเรื่องของอัญมณีเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับให้ความรู้เพื่อไม่ให้ผู้ที่ทำธุรกิจแบบนี้ผู้ที่ค้าผู้ที่ซื้อนั้นจะต้องถูกหลอกได้ง่ายๆนะครับก็เลยเป็นที่มาของคอร์สอบรมให้ความรู้สำหรับผู้ประกอบการรวมถึงนักเรียนและก็ผู้ที่สนใจนะครับเพื่อเป็นการยกระดับธุรกิจเพชรพลอยของอินโดนีเซียให้เติบโตมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะนี่คือสถาบันอัญมณีวิทยาพารามิต้าค่ะเป็นโรงเรียนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับอัญมณีทุกประเภทดีอยู่ในกรุงจาการ์ตาซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียนักเรียนที่นี่ค่ะจะต้องเรียนรู้วิธีการจำแนกเพชรพลอยตามมูลค่ารวมถึงบอกได้ด้วยนะคะว่าเพชรเม็ดไหนเป็นของปลอมซึ่งธุรกิจการค้าเพชรพลอยของอินโดนีเซียค่ะก็มีจำนวนเพชรพลอยที่เป็นของปลอมหรือว่าของเทียมปะปนอยู่ค่อนข้างมากค่ะ
ครับสถาบันแห่งนี้นะครับก็มีอุปกรณ์และก็เครื่องมือการเรียนการสอนที่ถือว่าทันสมัยนะครับนักเรียนจะได้ใช้เครื่องมือจริงๆนะครับที่ใช้ในการประกอบธุรกิจแบบนี้นะครับในการวิเคราะห์เพชรแต่ละเม็ดซึ่งก็มีการดูเรื่องของน้ำเรื่องของสีเรื่องของรูปทรงต่างๆนะครับให้เข้ากับคุณลักษณะของอัญมณีแต่ละชนิดนั้นๆนะครับซึ่งผู้ฝึกสอนก็จะเน้นการปฏิบัติเป็นหลักเพื่อฝึกเรื่องของทักษะและก็เรียนรู้ทฤษฎีที่สำคัญควบคู่ไปด้วย
เลทิเชีย พารามิต้าค่ะเป็นนักอัญมณี
Kita lebih memfokuskan kepada
ศาสตร์เจ้าของสถาบันที่ สืบทอดธุรกิจจากครอบครัวเธอบอกว่าชาวอินโดนีเซียยังต้องการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเพชรพลอยเพื่อที่จะดำเนินธุรกิจนี้อีกมากทีเดียวเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งธุรกิจในอินโดนีเซียค่ะถือว่าเป็นระยะแรกเริ่มเท่านั้นทาง
dedikasi kita kepada dunia batu permata di Indonesia. Karena sebelum kita benar-benar memberikan pendidikan pada waktu itu,
สถาบันก็เลยพยายาม
memang Indonesia ini cukup ketinggalan sekali dengan negara-negara tetangganya.
ทุ่มเท เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียนให้มากที่สุดค่ะ
คอร์สการอบรมนะครับก็มีตั้งแต่ระยะสั้นนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นไปจนถึงระยะยาวนะครับก็ที่ 10 วันด้วยกันแล้วแต่ความสะดวกนะครับแล้วก็เลือกที่จะเรียนรูปแบบไหนแล้วก็จะนำไปใช้ประโยชน์แบบไหนในอนาคตนะครับซึ่งผู้ที่เริ่มเรียนนั้นก็มีตั้งแต่วัย 20 ต้นๆไปจนถึงผู้สูงอายุนะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเริ่มธุรกิจเป็นของตัวเองซึ่งเมื่อจบคอร์สไปแล้วเนี่ยนักเรียนทุกคนนะครับก็จะมีความรู้พื้นฐานในการดูอัญมณีต่างๆในการดูสีดูลายดูแบบนะครับว่าเป็นแบบไหนแล้วก็บอกได้ว่า อันไหนเป็นอัญมณีแท้ อันไหนเป็นเพชรเทียมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีมูลค่ามากแค่ไหนเพื่อที่จะได้ไม่ถูกหลอกในอนาคตต่อไป
ค่ะเจ้าของธุรกิจเพชรพลอยในอินโดนีเซียรายหนึ่งค่ะที่ดำเนิน
Sangat bermanfaat ya.
ธุรกิจมาแล้ว 10 ปีเขาบอ
Soalnya untuk kedepannya kan saya kan berencana untuk buka toko perhiasan.
กว่าลูกค้าชาวอินโดนีเซีย เกือบทั้งหมดเลยที่มา ซื้อสินค้า
Jadi saya harus tahu dong bagaimana
ประเภทนี้ไม่ได้มีความรู้ค่ะแต่ว่าที่นิยมซื้อไปเนื่องจากว่าเพชรพลอยก็เป็น
saya harus menilai diamond, terus barang yang saya jual itu kayak apa.
สิ่งของที่แสดงถึงฐานะ
Jadi itu sangat penting, soalnya kalau saya jualan diamond terus kita nggak tahu
ทางการเงินถ้าจะ ซื้อเรื่องของอัญมณีก็ต้องอาศัยความเชื่อ ใจระหว่างผู้
barang kita kayak apa, siapa yang mau percaya sama kita?
ซื้อกับผู้ขายเท่านั้น ที่ผ่านมาธุรกิจในประเทศก็เลยไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่ แล้วก็ชาวต่างชาติไม่กล้าเข้ามาลงทุนค่ะ เนื่องจากว่าไม่มั่นใจคุณภาพของสินค้า ส่วนตัวก็เลยสนับสนุนการเรียนการสอนของสถาบันนี้เป็นพิเศษ เนื่องจากว่าเชื่อว่าจะยกระดับธุรกิจนี้ให้ดูน่าเชื่อถือ แล้วก็จะได้เป็นที่ยอมรับจากต่างชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับซึ่งสถาบันแห่งนี้นะครับก็หวังว่านักเรียนที่เรียนจบคอร์สไปนั้นจะได้นำความรู้ไปเริ่มประกอบธุรกิจของตนเองนะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้นธุรกิจอัญมณีในประเทศอินโดนีเซียให้ขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมถึงเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการคนอื่นๆ ให้กล้าที่จะมาลงทุนในประเทศตัวเองนะครับโดยขณะนี้มีชาวอินโดนีเซีย ซึ่งผ่านการอบรมจากสถาบันแห่งนี้ไปแล้วเนี่ยหลายสิบคนด้วยกัน แล้วก็ผู้ที่ผ่านไปแล้วเนี่ยก็มักจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ทั้งสิ้นครับ
ค่ะในประเทศไทยเรานะคะก็มีสถาบันอัญมณีศาสตร์ที่ถ้าผู้สนใจก็สามารถไปเข้าคอร์สแบบนี้เหมือนกัน เรียนรู้วิธีการดูเพชรเพชรจริงเพชรปลอม ดูทั้งเรื่องของมูลค่ากะรัตแล้วก็ขนาดต่างๆค่ะ
อินโดนีเซียยังถือว่ายังล้าหลังกว่าประเทศไทยเยอะนะครับเรื่องของเพชรเรื่องของอัญมณีเพราะว่าบ้านเรานั้นมีแหล่งเยอะทีเดียว
อืม
แต่ว่าอย่างที่จันทบุรีเนี่ยขณะนี้
ค่ะ
ก็แทบจะน้อยลงแล้วนะฮะเรื่องของเพชรพลอยที่มีการขุดได้ส่วนใหญ่จะเป็นเพชรจากรัสเซีย
อืม
เพชรจากแอฟริกาใต้นะครับที่นำเข้ามาและนำมาเจียระไนแล้วก็ยังมาขายในบ้านเราอยู่ที่จันทบุรี
อือหือ
เนื่องจากว่าเป็นตลาดใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่นั้นค่อนข้างเชื่อถือแรงงานของคนไทยนะครับเรื่องของแรงงานฝีมือเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความน่าเชื่อถือในตลาดต่างประเทศครับ
ค่ะ อืม ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันในช่วงสีสันค่ะ